จ้ามื้อนี้สวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้ก็สิมาต้มไข่มดแดงใส่ดอกกระเจียวเด้อจ้านี่ ต้มแบบบ้านๆจ้าใส่น้ำปลาร้า เครื่องบ่ได้ตำจ้าตำแต่พริก กับกระเทียมจ้าบัดนี้ก็สิเอาดอกกระเจียวไปต้มก่อน พุ่นละ สามสิบนาทีพุ่นแหละจั่งสิเปื่อยจ้า ต้องต้มโดนๆเปื่อยแล้วจั่งเอามาต้มใส่ไข่มดแดงนี่จ้ะดอกกระเจียว จ้ะก่อนจะไปต้มฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยจ้ะ ก็ใส่ดอกกระเจียวต้มก่อนจ้ะนี่ต้มน้ำไว้เดือดแล้วจ้ะนี่ ดอกกระเจียวก็สับอยู่สวนเลยจ้ะล้างน้ำตั้งสิบเทื่อยานยะจ้ะ ใส่เกลือน้อยๆจ้ะ ไปต้ม จ้ะ ต้มก่อนให้มันเปื่อย จ้ะนี่ก็สิตำพริกก่อนจ้ะนี่ พริกกับกระเทียมจ้ะ ตำไว้ ตำสำนี่แหละจ้ะ คือว่าบ่ต้องแหลกปานใดดอกจ้ะ จ้ะนี่ต้มก็สุกแล้วจ้ะ นี่ตำไว้จ้ะ มันก็หอมเลยจ้ะนี่ ถึงไข่จ้ะนี่ก็ใส่ลูกโดดไปนำจ้ะนี่ไว้ตะกัด จ้ะใส่รสดีจักหน่อยจ้ะ เกลือจักหน่อยด้วยจ้ะ ก็น้ำปลาร้าจ้ะ สิใส่ผง ผงนัวจ้ะ ต้มแบบง่ายๆจ้ะนี่ สลาง่ายๆเด้อนี่ อะเกรมบะโบ จ้ะนี่ก็เดือดแล้วจ้ะ ใส่ดอกกระเจียวจ้ะ เป็นดอกกระเจียวขาวเด้อจ้ะนี่เป็นกระเจียวป่า แต่ว่ามาปลูกไว้ อยู่สวนนี่แหละจ้ะ จ้ะนี่ก็ไข่มดแดงด้วยจ้ะ นี่ก็เป็นอาหารชั้นสูง อืม ฝาก่อนจ้ะให้มันเดือดจักหน่อยเอาลงจ้ะเพราะว่า ดอกกระเจียวมันสุกแล้วจ้ะ จ้ะนี่ก็สุกแล้วจ้ะ ต้มจั่งซี้แหละจ้ะ ดอกกระเจียวนี่คันเราเอามาแกงใส่เลยมันสิ ขิวจ้ะ เอาต้มมะนาวออกก่อน เอามาแกงมันจั่งแซ่บจ้ะ สิบ่มีขิวเลยจ้ะ ให้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะนี่เฮ็ดแบบนี้แซ่บอีหลีจ้ะ ลิงเลีย รอดะปวงสงกรางดาวจ้างเด้อจ้ะ ไอ้ตูลาว ก็สิเอาลงก่อนจ้ะ จ้ะต้มไข่มดแดงใส่ดอกกระเจียวให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ครัวบ้านโนนได้ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ